Grinning down through the gates, watch the night suffocate all the light as it smothers the sun. I can tell by the moon you'll be
ครับ ทางเข้าก็จะมีหุ่นเหล็ก
นี่ไงพี่เอก
Terminator ต้อนรับ
แม่ผมชอบมาก
ชอบหุ่นเหล็กนะ
ชอบอโนครับ
อ๋อคนแสดงครับ
<laughs> บลึก
แล้วตัวนี้เข้าบ้านนี้แม่ต้อนรับ
อุ้ย อะไรพี่เอส
ประประตู automatic
โอ้ย
ไม่เคยเห็นแล้วสิ
ล้ำล้ำสมัยครับ
มาเข้าไปดูกัน
เชิญครับ เข้ามา เข้ามา ก็จะเจอนี้ก่อนเลยครับเป็น หุ่น เป็นหุ่นโชว์นะครับว่า มี มี ไอเดียที่ว่าต้องการที่จะให้ ผู้ชมหรือว่าลูกค้าเนี่ยเอาของเล่นสะสมมา หยอดไว้ในนี้แล้วอนาคตเนี่ยเมื่อมันเต็มขึ้นมาก็จะเอาไปให้พวกเด็ก เด็กพิการเด็กอะไรตามเด็กสถานเด็กกำพร้าอะไรอย่างนี้ทำบุญ
อ๋อหรือหรือเรียกได้ว่าเป็นตู้บริจาคย่อมๆใช่ไหมครับอืม
ได้ครับทำบุญอะไรประมาณ
อันนี้คือตู้ที่คนที่มาเยี่ยมชมที่นี่คือเขาเอามาหยอดไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็เลยเอาอะไรใส่เข้าไปให้ ให้ดูก่อนไอ้ตัวนี้หุ่นตัวนี้มีชื่อว่ามิสเตอร์ทอยนะครับ
อ๋อฉายาของพี่มิสเตอร์ทอยใช่ไหมครับ
ครับเขาก็ให้ผมมานั่งยืนเฝ้าอยู่ในนี้ อ่าแล้วก็ตู้แรกที่จะแนะนำนะเป็นตู้ของแฟนพันธุ์แท้มดแดง
อ๋อแฟนพันธุ์แท้มดแดงที่ไปออกช่องห้ามา
ครับ คุณ อ่าถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ยุครุ่นปีสองศูนย์ศูนย์เจ็ด
สองพันเจ็ด
คุณคุณสมบูรณ์เกียงอารีกุลนะฮะพี่บุญ
อ๋อ
นี่คือเขาเขาให้เอาของเขามาอยู่ที่นี่เลย
ครับนั่นนะให้เห็นมือไหม
เนี่ยแฟนพันธุ์แท้พี่เอก
อืม
ครับ
นี่พี่เอกเคยดูว่า
ก็เขาเขาก็จะเป็นแฟนพันธุ์แท้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ไอ้มดแดงนะฮะแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้อุลตร้าแมนด้วยแล้วก็ก็นี้ของสะสมบางส่วนเขาก็เอามาโชว์ในนี้
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้
ครับ
อันนี้ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนกันนะครับคุณโกเนี่ย
แฟนพันธุ์แท้อะไรครับ
แฟนพันธุ์แท้ข้าวแกงครับ
ครับแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็เป็น Star Wars ของเล่น Star Wars นะครับ
ของพวกของชอบผมเลยครับเนี่ย Star Wars
ซึ่งซึ่งของรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น episode สี่ถึงหก
ช่วงคือช่วงแรกที่ออกมาก่อนสามภาคใช่ไหมครับ
ช่วงแรกครับช่วงเมื่อเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
อืม
ไอของเล่นลายนี้ก็จะเป็นของรุ่นเก่าแล้ว
ก็คือรุ่นตอนตอนที่ภาพยนตร์ออกมา
คือโดยตามภาพยนตร์ออกมาเนี่ยมันมันก็มีอีกรุ่นหนึ่งวินเทจเก่ากว่านี้อีกแต่
หลังๆตอนนั้นเลย เก่ากว่านี้อีก
อ๋อ
นั้นผมเก็บไม่ทันหรอก
อ๋อ
อันนี้ผมว่าเก็บยุคกลางเมื่อประมาณประมาณเกือบสิบกว่าปีก่อนอันเนี้ยของชุด
เหมือนเหมือนที่เขามามารีเมคอีกรอบนึงหรือเปล่าครับ
ใช่ ครับถ้าคนมีความรู้เรื่องของเล่น Star Wars ก็จะรู้ดีว่าของเล่นรุ่นนี้มันรุ่นไหน
ครับผม
มันมีหลายรุ่น
แล้วอันนี้ประมาณกี่ปีแล้วที่เก็บมา
สิบกว่าปีฮะ
สิบกว่าปีแล้วเหมือนกัน
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นรวมรวมรวมเป็นของเล่นทั่วๆไปที่มันไม่มีหมวดไม่หมู่ก็เลยเอามาจัดอยู่ในตู้เล็กๆอันนี้จะเป็นทางญี่ปุ่นนะฮะเป็นมาร์คไรเดอร์
พวก figure ต่างๆนะครับ อืม นี่ครับไอ้มดแดงนี่ นี่มดแดงมดดำมดเขียว
อันนี้ก็เรียกว่าเป็น
ผมชอบมากครับ ไอดอลไอดอล
เป็นของเล่น ยุค ค่อนข้างยุคต้นๆยุคปลายๆจะไม่มีของอยู่ในนี้เท่าไหร่
อ๋อ
ไอ้พวกตัวอย่างนี้เขาจะมีคำศัพท์เรียกเฉพาะป่ะครับนอกจากคำว่าตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรเงี้ย
อันนี้เขาเรียกว่า soft vinyl
soft
นี่ไง
ก็คือ
vinyl
soft vinyl
เป็นเป็นตุ๊กตาที่มันเป็นยางที่มันยืดหยุ่นได้ดีแล้ว
ยืดหยุ่นได้
อ๋อ
ก็ทนมาก คงทนมากเก็บไปยี่สิบสามสิบปีก็ยังอยู่สภาพนี้
นี่นี่
เอ๊ะนี่สักมาจากอาจารย์หนูหรือเปล่าครับ
รุ่นนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณห้าปี
ประมาณปีนี่มีจะเห็นว่ามีตัวแปลกๆเยอะเลยที่เราอาจจะเกิดไม่ทัน
อันนี้ไม่ได้แปลกนะอันนี้เออ
หน้าหน้าไม่คุ้นเลยครับ
เราเกิดไม่ทัน ใช่แต่คุณแค่พวกช่วงบนๆเนี่ยช่วงช่วงนี้จะใหม่หน่อยใช่ไหมพี่ช่วงนี้มันเป็นพวกแบบ
ไม่ไม่ใช่ใหม่คือพวกนี้เขาจะมีการคล้ายๆกับออกมาใหม่เอาออกมาไอ้มดแดงตัวตัวใหม่ออกมาพวกนี้ก็ออกมา
อืมออกมาด้วย
แจมตลอด
มาร์คไร
อืม
เพราะคนก็เลยจะรู้จักใช่
เดอร์วีสามมดเขียวอะไรเงี้ยแล้วพวกตัวประกอบในเรื่องก็จะออกตามมาอะไรเงี้
มดเอ็กซ์ วัน
ถ้าคนก็จะรู้จักกับมันอยู่ตลอดเวลา
ยครับ อ๋อครับผม
แล้วญี่ปุ่นเขาฉลาดอ่ะเขาเขาไม่ทิ้งอ่ะเขาเขาเขาใช้แล้วใช้อีก
เขาต่อยอดได้นะครับ
ใช่แต่ว่ารุ่นนี้ไปก็จะเริ่ม
เกิดไม่ทันจริงๆครับผมเกิดไม่ทัน
โลไปแล้ว รุ่นนี้เป็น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 ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ตัวเก่าๆหลายเรื่องมีหลายเรื่องส่วนมากก็
ถ้าพวกนี้มาจากเรื่องไหนครับ
อย่างมาเป็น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  เป็นทีมก็มีเป็นตัวเดี่ยวเดี่ยวก็มี
อ๋อ
นี่ในตัวนี้ผมคุ้นมากเลยเขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมตอนเด็กๆผมเคยดูอยู่
โรโบคอนฮะ
โรโบคอนพี่เอก
โรโบคอน
พี่เกิดไม่ทัน
ก็เขาก็มา
ผมเคยดู
ซึ่งซึ่งหนังพวกนี้เข้ามารีเมคใหม่หมดเหมือนกันนะแล้วก็เปลี่ยนหน้าตาไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรียกว่าอัพเอาของเก่ามาอัปเดตออกมาเรื่อยๆเพื่อขายมันก็ขายได้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ อ่าหน้าตามันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปบ้างแบบอ่าอันนี้ก็ไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือเป็นของเล่นชุดผ้าที่เหมือนจริงมาก
อ่า นี่แหละครับพี่เอกรู้จักไหมครับเนี่ย
นี่ แน่นอนพี่
ไม่รู้จัก
อันนี้ก็
เอ้า
ยุคหลังๆอันนี้ก็ยุคหลังๆ
ดักกัน
รุ่นหลัง
แล้วต้องรู้จักกันหมดเลย
นี่มาจากพวกหนังทั้งนั้นเลยนะครับหนังแล้วพวก
ใช่
ๆนี่เลยล่าสุดเลยอเวน
ค่ายมาเวล
เออเออลืมลืมลืมบอกนิดหนึ่งครับห้องนี้เนี่ยโซนนี้ก็เรียกว่าโซน
เจอร์
movie toy เลย
อ๋อ
movie toy ก็คือมาจากภาพยนตร์
เพราะว่าเพราะ ใช่
ทุกอย่างจะเกี่ยวกับหนังหมดนะครับ
ใช่ครับ
มาจากภาพยนตร์
อันนี้ก็คือเป็นของเล่นยี่ห้อ Hot Toy นะฮะ
Hot Toys ชื่อดังเลย
ซึ่งเป็นของเล่นอ่ามีราคาพอสมควรแล้วก็มันจะเป็นคล้ายก็เป็น จำลอง
ฮะแล้ววัสดุนี่
ก็คือผ้าเป็นผ้า
คือพวกชุดพวกอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่าแบบมีมีรายละเอียดแบบเหมือนจริงมากเลยนะครับ
มันจะเหล็กก็เป็นพลาสติก ใช่ คือถอดแบบของจริงมาทุกอย่าง
ถอดแบบของจริงมาเลย
แค่มินิเฉย
ใช่
ย่อส่วนลงมา
ขยับท่าทางจัดท่าทางได้หมด เสื้อผ้านี่ก็ถอดออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเลย
ๆโอ้ ราคาสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ก็แถวแถวป้วนเปี้ยนอยู่แถวห้าพันกว่า
อือ
บวก
ต่อต่อ
หือ
ลบต่อพัน
ชิ้น ต่อตัวนะ
ต่อต่อหนึ่งตัว
โอ้โห
ถ้ามีมอเตอร์ไซค์พ่วงมาด้วยก็ปาไปเจ็ดพันแปดพันอะไรก็ว่าไป
ชุดใหญ่เลย
นี่คือนำเข้าทั้งนั้นใช่ไหมครับพี่
ครับ แต่เสื้อผ้านะถ้ามันมีสามชั้นมันก็จัดมาให้สามชั้นเลย
อ๋อคือ full set ได้ครบเซต
เสื้อคลุมข้างในมีเสื้อยืดมันก็ทำเสื้อยืดให้
ตัวนี้คือดาร์ธโมนะครับ Star Wars นี่ผมรู้ครับ
ใช่ครับ
ครับ
พี่เอกรู้จักคนนี้ไหมครับนี่ เรื่องอะไรนี่
เหยาหมิงครับ
ไม่ไม่ใช่นี่มัน
อ๋อ
เฉินหลง นี่ไอ้หนุ่มหมัดเมาเห็นไหมกอดไหไปนี่
อ๋อครับผม
ซึ่งงานละเอียดมากคือพวกนี้เขาจะทำงานการทำชุดผ้าทหารมาก่อน
โอ้
ทำชุด
สมัยก่อนก่อนอย่าง
ดีดีไซน์เสื้อผ้ามาก่อนใช่ไหมครับ
ฮอตทอยนี่ก็มาแนวทหารมาก่อน
อืม
ทุกๆทุกๆทุกๆของเล่นแนวเนี้ยมันจะทำเป็นแนวทหาร
อืม
ซึ่งของเล่นทหารมันจะออกมาช่วงหลังๆก็จะน้อยลง เพราะว่าโดน
อืม โดนพวกภาพยนตร์หนังมาเบียดใช่ไหมครับ
ไอ้พวกนี้มาเบียดมาแซง ครับ ซึ่งพอดูถ้าเขาจะเก่งภาพยนตร์เก่งกับชุดผ้าทหารแล้วทีนี้สังเกตดูนะรองเท้าเห็นไหม
อ๋อมีเชือกมี
เชือกผูกรองเท้า
โอ้โ
มี
เป็น
ห
มีอะไร
รองเท้า
ละเอียด
แบบอืม
เลย เนี่ยปืนพันพันก็พันจริงๆใช่
ก็คือเรียกได้ว่าทุกชิ้นส่วนเนี่ยคือเหมือนจริงหมดเลยเพียงแก่ย่อขนาดลงมา
อ่า ใช่กระดุมก็ยังต้องมานั่ง
อืม
โอ้โห
เก็บ
เรียกว่างานละเอียดมาก
ถุงมือก็ใส่เป็นถุงมือเลย
อันนี้ถือเป็นงาน handmade ทั้งหมดใช่ไหมครับพวกเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอุตสาหกรรม เขาก็ทำเป็นอุตสาหกรรม
โอ้ก็เป็นโรงงานอยู่
ขาย ทีก็เป็นพันๆตัวไม่ได้ handmade นะ
ครับผม
ผมก็ไม่รู้ว่า handmade หรือเปล่าแต่เขาก็ใช้มือทำเหมือนกัน
แต่ต้องใช้ความละเอียดมากเลยนะพี่เพราะว่าแต่ละชิ้นส่วนคือสามารถถอดออกมาได้จริงเลยเหมือนของจริงเลยครับ
อย่างตู้นี้ก็โชว์พวกไอ้นี้ก็เรียกว่างานพวกงานอะไรนะ งานปั้นอะไรอย่างเงี้ย
ปั้น
ซึ่งปั้นแบบ ตัดท่าตัดทางอะไรไม่ได้มันจะเป็นโชว์
ก็คือจะมาแบบนี้เลยมาเป็นก้อนแบบนี้เลย
ใช่ ก็จะโชว์อย่างนี้เลยแต่ว่าจุดเด่นก็คือมันจะมีรูปแบบที่สวยงาม
อ่า
ก็คือเหมือนมีมี action การ movement อะไรเงี้ยให้ให้เหมือนแบบ
ใช่เป็นเป็นจัดท่าให้เรียบร้อยว่าท่านี้สวยสุดแล้ว
From Omega to Mars, from the council to the seediest bars, from the re.
อย่างชั้นนี้ก็จะเป็น Marvel อ่าเป็นเป็นของค่าย Marvel
Marvel Comics ที่มาจากการ์ตูนใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นมันส่วนมากเป็น ดี ซี
อ๋อ
อันนี้ค่าย Marvel ก็จะมีเนี่ยแนว Avenger อะไรที่จะเป็นแนวการ์ตูน
ที่ที่ อืมมาจากเรียกว่ามาจาก comic ของเขานั่นเองที่เขาออกมา
ครับใช่ซึ่งซึ่งของเล่นพวกนี้มันก็ออกมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะออกมาเรื่อยๆเหมือนกัน
เหมือนบ้านแบบ
ก็ก็ทุกวันนี้ก็ก็พยายามมาเวลเขาจะสร้างหนังก็พยายาม
พยายามสร้างหนังที่แบบ
สร้างหนัง
จะดึงแต่ละตัวออกมาอยู่แล้ว
อ๋อ
จะออกมาก็มารวมทีมรวมทีมกันอยู่เรื่อยๆทีมเยอะมาก
คือต่อยอดนั่นเอง
อันนี้ก็ข้างชั้นต่อมาก็เป็นแนว
พวกญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นเป็นหุ่นเหล็ก คือพวกนี้เป็นเหล็กหมดเหล็กจริงๆ
เป็นเหล็กเหล็กจริง
อ๋อเป็นเหล็กเหล็กจริงเลยครับโอ้
ใช่ หนักมาก
ๆอันนี้ใช่จีบันไหมครับ
ใช่ครับ
น่าผมรู้จักเลยเกิดทัน
พวกนี้คือคือพวกนี้
อายุอะไรเนี่ยคุณเนี่ย
วัสดุวัสดุก็เรียก die-cast นะเป็นเป็นพวกเหล็กหล่อแล้วมาทำสี
อืม
แล้วแพงมาก แต่ญี่ปุ่นเขาจะนิยมมากเพราะว่ามันก็คงทนถาวรอ่ะเป็นเหล็ก
พี่เอกรู้จักตัวนี้ป่ะครับ
ตัวไหนพี่
นี่ตัวนี้ ก็อดซิลล่า
อ๋อแล้วฝั่งนี้ล่ะ
อันนี้ก็อดซิลล่ายังไม่แปลงร่างมั้งเนี่ยตัวนี้แปลงร่างแล้ว
อันนี้เป็นเมกะก็อดซิลล่าอันนี้คือเป็นตัวเลียนแบบตัวนี้
อ่านี่เมกะก็อดซิลล่า
อ๋อครับผม
อันนี้มนุษย์สร้างขึ้นมา
แต่ในในหนังจริงๆก็มีมีเขาโผล่เข้าไปเหมือนกันอ๋อ
มี
No matter what scars you bear, whatever uniform you wear, you can
ก็ตู้นี้ก็จะเป็นแบบรวมมิตรนะ
อ่า
ก็ในชุดนี้เซตโซนนี้ก็จะเป็นรวม character จาก
วอลดิสนีย์ใช่ไหมครับ
พิซซ่า
พิซซ่า
ภาพยนตร์
พิซซ่าแล้วก็นี่ก็ Toy Story
Toy Story
อืม
Monster Inc
Monster Incorporated Incredible
คา Incredible คาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมารวมๆกันอยู่ตรงนี้หมด แต่ว่าส่วนมากทั้งหมดก็คือเป็นหนังฝั่งตะวันตก
มาจากหนังหนังฮอลลีวูดหนัง
อืม
ครับ
ตะวันตกที่มาฉาย
อ่า
ซึ่งบ้านเราก็ฉายทุกเรื่องนะผมว่าที่ที่มีก็ฉายหมดนะครับ
อืมครับ ก็ก็ขายหมดนะทั้งทีวีด้วยอะไรด้วยแล้วทีนี้มันก็จะของเล่นมันก็จะออกตามกันมา
แล้วเวลาไปซื้อเนี่ยซื้อจากที่ไหนหรือว่าหรือว่าแบบสั่งซื้อมาหรือว่าแบบไง
ทุกแหล่งนะฮะทั้งทางออนไลน์ก็มี ร้านที่เขา หิ้วเข้ามา
อืม
ก็มีอะไร
อย่างแถวสะพานเหล็กก็ใช่ใช่ไหมครับ
เยอะเลย มันจะมีร้านที่ของเล่นย่อยๆอะไรเงี้ยหรือว่าในห้างบ้างอะไร
ฮะ ผมผมเห็นจะมีพวก จะมีพวกโซนรถบังคับสมัยก่อนนะเด็กๆผมไปสะพานเหล็กไงมีโซนรถบังคับมีของเล่นเลยครับ
ใช่ นี่ก็คือรวมมันมานะนะผมเจอไหนก็ซื้อที่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
เฟส
ซึ่งตัวเก่ากว่านั้นก็คือในฉบับทีวีก็อยู่ข้างหลังมัน
อ๋อตัวข้างหลังนั่น
สีเทาๆเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมมาพี่
อี ที
นั่นมันมิสเตอร์บีน
ข้างๆสิ
อ๋อ หน้าเหมือนกันนึกว่ามาจากเรื่องเดียวกัน
From Omega to Mars, from the council to the seediest bars, from the reaches of space to the pillars of the sun.
ที่นี่มีของรวมๆแล้วทั้งหมดประมาณกี่ชิ้นครับพี่
อ๋อไม่ได้นับ นับไม่ไหว
เยอะเยอะมากทีเดียว
เพราะว่าอันนี้ก็คือมาโชว์ส่วนหนึ่งอีกยังไม่ได้โชว์ก็ยังมีอีก
อ๋อยังมีที่เก็บไว้อีกเหรอครับ
ที่ที่เก็บไว้นี่คือ
นี่คือทีเด็ดเลยแน่ๆที่ชอบ
ทีเด็ดหรือว่าแบบของของรักของหวง
ไม่เด็ดหรอกมัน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 
คือไม่มีที่วางเฉย
เดี๋ยวต้องขยายตู้ทีหลังแล้วก็ค่อยเพิ่มเติม
ๆโอ้ครับผม
In the citadel's halls.
ครับพี่พรชัยครับมาในส่วนตรงนี้ก็คือ Star Wars ใช่ไหมครับ
ครับครับอันนี้ก็มุมนี้ก็จะเป็น Star Wars Episode หนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงสามใช่ไหมฮะก็จะจะเป็นเป็น Star Wars รุ่นใหม่ละ
คือคือรุ่นใหม่ก็คืออันเนี้ยแต่เป็นเป็นภาคภาคที่มันต่อจาก
ภาคก่อนก่อนสาม
ภาคก่อนสามภาคที่ออกมาทีหลังใช่ไหมครับ
สามภาคนั้นใช่ ก็ผมจะเน้นเน้น Darth Maul หน่อยเพราะว่า Darth Maul มีสินค้าออกมาเยอะแล้วแล้วก็ Episode หนึ่งเขาก็เน้นในตัวนี้อยู่แล้วก็สวยดีผมก็พอเก็บนี้หมดแล้วผมก็เริ่มเริ่มหยุดแล้วเพราะว่าซื้อไม่ไหวแล้ว
อืม
รุ่นไม่ไหวนี้
Star Wars มันออกมาเยอะมาก
ออกเยอะ
เยอะจนแบบถ้าคือเล่นแต่ Star Wars แบบนี้ก็อย่างอื่นก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
เรียกว่าของนี่ออกมาออกมาเรื่อยๆเลย
ใช่ทุกวันนี้ก็ยัง
หนังหนังก็พยายามเอามารีเมคเอามาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละครับ มันเป็นเรียกว่าเป็นของเล่นยุคแรกๆของอเมริกันชนเลยก็ยังว่าได้ ก็คือเป็นต้นกำเนิดของ จี ไอ. Joe ของเล่น จีไอ.
จีไอโจ
Joe นี่เป็นของเล่น ชุดผ้าของเล่นของ เกี่ยวกับภาพยนตร์ ของเล่นออกมาตั้งชื่อว่า จี ไอ. Joe เลยเพราะว่ายุคนั้นอาจจะอยู่ในคาบเกี่ยวกับช่วงหลังสงครามโลกแล้วคนกำลังแบบ
อ๋อครับผม
อืม
อินกับโอ้โหพวกทหารอเมริกันไปรบกลับมาเป็นฮีโร่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยสร้าง
คือเหมือน เหมือนเป็นยุคบุกเบิกซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างนี้
สร้างสร้างของเล่น ไม่ไม่ไม่สร้างของเล่นมาในแนวทหาร
อ๋อ
เพราะทหารอเมริกันเขาเรียก จี ไอ. Joe
ครับ
นะเป็นศัพท์แสลงเรียกของเขาแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อของเล่นออกมาปุ๊บอพอสักพักใหญ่แล้วเขาก็เริ่มเริ่มเอาไอ้ไอ้ character อื่นๆใส่เข้ามาอาจจะเริ่มมีอ่าซูเปอร์แมนมี
ซูเปอร์แมน
แบทแมนมีอะไรเอามา
เตอร์อีวิล
มามาอยู่ในกลุ่ม เอามาขายแล้วมันขายดิบขายดีมากซึ่งเด็กๆยุคนั้นแทบจะต้องมีกันทุกบ้าน นะฮะแล้วทีนี้ก็เป็นชุดหนึ่งที่อายุอานามมันก็ร่วมประมาณ ห้าสิบปีมีอยู่แล้วนะ
โอ้โห
โอ้
ซึ่ง เพราะว่าเขาเก็บมาสภาพสมบูรณ์มากดูสิฮะทั้งกล่องทั้งอะไรใช่
นี่คือห้าสิบปีโอ้โห
ราคาก็ไม่ใช่เล่นๆแล้วอย่างเงี้ย
ประประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เรียกว่า หลักแสน
โอ้โห ต่อตัว
ไม่แน่ใจเราต้องหาข้อมูลตรงนี้
อือหือ โอ้โห
อ๋อ เรียกได้ว่าอันนี้คือเป็นเป็นประมาณรุ่นบุกเบิกแรกๆเลยครับ
เรียกว่าก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วก็ในในตู้นี้ก็หลายตังค์แล้ว
ตู้นี้คือทีเด็ดเลย
ใช่
ตู้ทีเด็ดเลยครับท่านผู้ชม
เรา เราภูมิใจมากว่ามีชิ้นหายากมากๆอย่างชิ้นแบทแมนเนี่ยเป็นชิ้นที่หนึ่งในสิบที่แบบหายากที่สุด ราคาสูงสุดอะไรประมาณนั้นซึ่งเราจะมีโชว์ข้างในอีกทีหนึ่ง ที่จะบอกว่ารวบรวมสิบชิ้นที่หายากของของแบทแมน
โอ้ ของแบทแมน
ครับ
แมน
ซึ่งอันนี้ก็จะมีอยู่ในนั้นด้วย
Riddle me this now and riddle me that. Does anyone really know the mind of the bat? I live in the shadows, I work in the shade. A cape and a mask, a lonely keeper's crusade. Can you tell me I'm not insane? Sometimes I get this feeling about the law I'm dealing. Am I letting my reason wane? Have I been forsaken on this path I've taken? Check my head, I guess the joke's on me. Whoa. I'm not laughing at the irony. Oh no. So riddle me this now and riddle me that. Does anyone really know the mind of the bat? So riddle me this now and riddle me that. Does anyone really know the mind of the bat? Wherever you're going, whatever you do, I'm out in the dark, keeping watch over you. So poison the ivy with your crocodile tears. We're climbing the vines to the heart of your fears. Can you tell me, has something changed? The rewards are zero, cause I ain't no hero. Do you know it when you go strange? Is your taunting true? Am I as crazy as you? Check my head, I guess the joke's on me. Whoa. I'm not laughing at the irony. Oh no. Look to the sky at night. I scan the highest heights. Look to the